สวัสดีค่ะ วันนี้ปุ๊กจะมาสอนการทำ Banner นะคะ ช่วงนี้ก็โปเกมอนค่อนข้างฮิต เดี๋ยวจะมาสอนทำ Banner ในเกม Minecraft เป็นตัวพิกาจูแล้วก็ตัวโปเกบอลนะคะ ก็วิธีทำง่ายๆ การทำ Banner โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า ตัวพิกาจูนี่ใช้วิธีทำ7วิธีนะคะ ก็ก่อนอื่นปุ๊บเราจะต้องสร้างธงก่อนตัว Banner นะคะ พื้นฐานของการสร้างธงก็คือ เราจะต้องเอาขนแกะ โอเค ขนแกะใส่อย่างนี้ แล้วก็ไม้ใส่ตรงนี้นะคะ ออกมาปุ๊บ อุ้ย แป๊บหนึ่ง ออกมาปุ๊บนะคะ อ่ะ เดี๋ยวจะสอนวิธีทำเลย ออกมาปุ๊บนะคะ ก็จะเป็นอย่างนี้ เมื่อเราเอาขนแกะใส่เข้าไป หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะใช้สีแดง พาดตรงกลาง แล้วก็เอาธงไว้ตรงนี้ เราก็จะได้ Banner ออกมาแบบนี้นะคะ อุ้ย ตั้งเอียงปะเนี่ย โอเค อ่ะยังงงว่ายังออกมาจะออกมาอย่างนี้ได้ยังไง หลังจากนั้นนะคะ เราก็เอา Banner อันที่3นะคะ ใส่สีดำเข้าไป เพื่อที่จะทำเป็นดวงตานะคะ ก็จะได้ Banner ออกมาอย่างนี้นะคะ ต่อไปเราก็เอา Banner ไว้ตรงกลาง เอาดอกเดซี่ไว้ตรงข้างล่าง แล้วก็เอาสีเหลืองที่จะทำเป็นตัวพิกาจูนะคะ ไว้ทางขวามือ ปุ๊บ ก็จะได้ภาพออกมาแบบนี้ หลังจากนั้น เราก็จะทำเป็นสี่เหลี่ยม เป็นกากบาทไขว้เราเอาสีเหลือง อุ๊ย เอาสีเหลืองทำเป็นกากบาทไขว้อย่างนี้นะคะ ปุ๊บ โอเค เราก็จะได้ Banner ออกมาอย่างนี้ เหมือนแล้วเนาะ คล้ายๆละ คล้ายๆละ จากนั้นเราก็จะต้องปิดด้านล่างนะคะ สีเขียวเป็นสีพื้น สีเดียวกับพื้น คือถ้าเกิดเราใช้ขนแกะพื้นสีอะไร สีตรงนี้ค่ะ ก็จะต้องเป็นสีเดียวกัน ออกมาปุ๊บ ตึ๊บ ใกล้เคียงแล้ว ใกล้เคียงแล้ว หลังจากนั้นเราก็เอาตรงนี้นะคะ ไว้ตรงกลาง แล้วก็สีเขียวไว้ล้อมรอบ ทีนี้ก็เสร็จสมบูรณ์ เสร็จสมบูรณ์ เราก็จะได้ Banner ออกมาหน้าตาแบบนี้ เป็นพิกาจูนะคะ เห็นไหม ก็ต้องทำหลายขั้นตอนนิดนึง ยังไงถ้าเกิดน้องตามไม่ทันก็ค่อยๆกอกลับไปดูเนาะ ส่วนตัว โปเกบอลนะคะ Banner โปเกบอล วิธีทำนะคะ ง่ายๆก็คือ ก่อนอื่นเราจะต้องทำธงสีขาวก่อน ปึ๊บ ก็จะได้ออกมาแบบนี้ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะต้อง เดี๋ยวนะ นี่เก็บ ธงสีขาวของเรา เราก็จะต้องมาใส่สีแดงข้างบน โดยการเอาวางไว้ตรงนี้ แล้วก็เอาสีแดงวางไว้ข้างบน ปึ๊บ โอเค เราก็จะได้ธงออกมาแบบนี้นะคะ ตึ๊บ จากนั้นเราก็ต้อง คาดสีดำตรงนี้ก่อน วิธีคาดก็ตรงนี้แล้วก็เอาสีดำวาง ปึ๊บ ผลที่ได้ออกมาก็จะเป็นแบบนี้ หลังจากนั้นนะคะ เราจะต้องทำจุดสีดำก่อน เดี๋ยวจะทำให้ดูว่าทำไมถึงต้องทำจุดสีดำก่อน เราเอาจุดสีดำมาไว้ตรงนี้นะคะ ปุ๊บ นี่คือจุดสีดำ แล้วเราก็ต้องทำเอาจุดสีดำเนี่ยให้เป็นจุดสีขาวตรงกลางอีกทีหนึ่ง อุ๊ย โอเค มันก็จะกลายเป็นแบบนี้ ก็จะกลายเป็นโปเกบอลนะคะ ทำไมเราไม่เอาจุดสีขาวมาใส่เลย ทำไมต้องเอาจุดสีดำมาก่อน ก็เดี๋ยวจะทำให้ดู ตอนแรกเรามีอย่างนี้ใช่ไหม เรามีอย่างนี้ใช่ไหม เราใส่เข้าไป แล้วถ้าเกิดเราเอาจุดสีขาวใส่เข้าไปเลย ผลที่ได้มันจะออกมาแบบนี้ค่ะ มันจะออกมาแบบนี้ ปุ๊บ เห็นไหม เราจะไม่เห็นรอยดำข้างล่าง จะไม่เห็นวงกลมข้างล่าง ดังนั้นเราต้องเอาสีดำใส่ก่อน แล้วก็เอาสีขาวใส่ทับอีกทีหนึ่ง เราถึงจะได้โปเกบอลออกมาเป็น Banner โปเกบอล Banner โปเกบอลแบบนี้นะคะ สำหรับน้องที่มีไอเดียใหม่ๆ หรือว่าอยากรู้ว่าจะสามารถทำเป็นตัวอะไรได้บ้างนะคะ เดี๋ยวจะแนะนำเว็บไซต์เว็บหนึ่งนะคะ ปุ๊กก็จะแนะนำเว็บไซต์หนึ่ง คือเว็บไซต์ needcoolshoes.com นะคะ เว็บนี้จะเป็นเว็บที่ทำให้เราได้ออกแบบ Banner ของเรา ซึ่งอันนี้ก็คือวิธีการออกแบบ Banner ที่ปุ๊กได้สอนไปเมื่อกี้นะคะ อย่างเมื่อกี้ใช่ไหม สีแดงปุ๊บ สีดำคาดปุ๊บ แล้วก็สีขาวปุ๊บอีกทีหนึ่ง เห็นไหม มันก็จะบอกวิธีเลยว่าเราควรจะทำยังไง หรือไม่เราสามารถออกแบบได้ อันนี้คือเราจะแรนดอมก็ได้นะ ส่วนแบบที่เขาให้ออกแบบได้ก็คือก็จะมีประมาณนี้ที่จะสามารถออกแบบได้ ยังไงเราก็สามารถออกแบบสวยๆได้ ถ้าเกิดใครน้องๆคนไหนมีไอเดียในการออกแบบ Banner นะคะ ก็สามารถเข้ามาลองดูว่าเราจะสามารถทำให้มันสวยๆขึ้นได้ยังไง อ่าฮะ โอเค ยังไงคลิปนี้ถ้าเกิดมีประโยชน์หรือน้องๆชอบก็กดไลค์ Subscribe ด้วยนะคะ โอเค เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย